เออ มา กดลงให้ ปิด กดลงเพื่อปิด โอ้ สวัสดีทุกคนนะ คือผมเอง ไม่มีใครหรอก สวัสดี โอ้ย อย่างที่บอกไว้ในเพจ ว่าจะเล่น เฮ้ย เดี๋ยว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  นั่นไง กูไม่ผิด โธ่ เซนกูดี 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 ติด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  เสียวบ้างมา ไอ้ห่า โอ้ยโอ้ โห กูติด ติด ติดแม่ค่ะ แม่ ไม่น่ามาเลย นั่งดักหน้านี่ชิบหาย อู้นั่นไง โอ้ นั่นไง อีกแป๊บนึง โอเค ใช่ได้ อุ้ยทำไมไฟมันหลี อู้ ทางตัน อ้า อะไรวะ โอเค ลืมมองเข้า โอเค ไป ไปต่อ จะเก็บ นี่ไง นี่ไง ตัวบน เอาไม่มีอะไร อย่างนี้ โอ้ อะไรกันเนี่ย เฮ้ย โอ้ คงยังไม่มาหรอก นี่ไงโอ้ หนึ่งแผ่น ออกไปทางนี้ ออกไปทางนี้ นี่ ไปทางนี้ โอเค เพิ่งเพิ่งเข้าข้างในดีกว่า นี่ชีพมันมาแล้ว ชีพมันมา ต้องหาให้ครบแน่ๆ สองใบแล้ว อุ้ย โอ้ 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 แม่ แม่ขา แม่ โอ้ย อีกแล้ว ชาตินี้จะผ่านไหมเนี่ย ฮะ โอเค ไปทางนี้แล้ว ทางนี้ทางนี้ เรามาตะวันนะวะ อุ้ย น้ำมัน โอ้ เห็นขา นั่นไง กระโดด กระโดด หนักอยู่ในห้องนี้นี่ว่า อื้อ ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ ก็ใช่ได้ ไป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  อู้อีกกระดาษกระดาษ กระดาษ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 อุ้ย โอ้ ใช่ได้ บดบังความสว่างของกูไปแล้ว นะอุ้ย เฮ้ย กูเหนื่อย ไปแล้วครับไปแล้วครับไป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  โอ้ตันโอ้ย เกือบโดนแดก แม่ค่ะ ตัน ไอ้ดอก ตันทำไม โอ้ย สามแผ่นแล้วสามแผ่นแล้วสามแผ่น ตันนี่ไม่ใช่เรื่องอุ้ย ตันเนี่ยตันแม่ แม่ นั่นไงอีกแผ่นหนึ่ง เฮ้ย อะไรผมจะเจอวะเนี่ย อุ้ย ไฟดับไฟดับ ไฟดับ อู้ข้างหลังกูเลย ข้างหลังกูเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอย่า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  ทำไมมันมืดจังวะ ตอบกูหน่อยทำไมต้องมืด กูไม่เล่นมึงละ โคตรยาก สวัสดีครับ